ชีวิตยังคงเต็มในหัวใจ จิตใจคนเปลี่ยนไปทุกวัน
ผมยังไม่มีหลักฐานไปมัดตัวนายแชมป์เลย
โอก็จะสารภาพผิด
ผมต้องการให้เอ๋เป็นนกต่อ ผมจะพาตำรวจไปจับนายแชมป์ถึงในบ่อน พร้อมโพยบอลที่เป็นหลักฐาน มีแต่เอ๋เท่านั้นที่รู้ความเคลื่อนไหวของนายแชมป์
ฉันจะขอร้องให้เธอช่วย แต่เธอต้องสำนึกในความถูกต้องซะก่อน คุณเอ๋คะ
ฉันคงช่วยโอไม่ได้อะ
ผู้ชายสารเลวคนนั้นน่ะมีดีอะไรฮะคุณถึงไปเลือกมันน่ะ
ถ้าพวกคุณเป็นฉัน พวกคุณคงเข้าใจ ว่าทำไมฉันถึงรัก แล้วก็ทรยศเขาไม่ได้ แชมป์เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก กาแฟค่ะพี่แชมป์
เออนี่ เงินค่าเทอมของโอแล้วก็ค่าใช้จ่ายในบ้านจ้ะ
เออ แล้ว แล้วพี่แชมป์มีเหลือใช้เหรอคะ
เก็บไว้เถอะ เพื่อคนที่พี่รักเนี่ยพี่ยอมลำบาก
แต่เพราะอยากหาเงินให้ครอบครัว เขาก็เลยพาตัวเองเข้าสู่การพนัน
ถ้าแกไม่มีเงินจ่ายค่าบอลน่ะ แกไปเดินโพยบอลอย่างนั้นน่ะ ไป
นี่พี่แชมป์เล่นการพนันเพื่อหาเงินมาช่วยพวกเราเหรอ
พี่แชมป์ พี่เลิกเดินโพยบอลเถอะนะ ตอนนี้พวกเราก็มีเงินตั้งเยอะแยะแล้วนี่
พี่แชมป์เลิกแล้วนะ เอ๋ไม่อยากใช้เงินสกปรกอีกแล้วอะ
โอ้ย ที่ฉันถลำลึกเนี่ยก็เพราะเลี้ยงดูพวกแกสองคน จะให้ฉันเลิกงั้นเหรอ ไอ้โต๊ะบอลมันจะได้ยินแค่นี้เลยสิ
แต่ว่า
พี่เอ๋
ฉันหลงกินเงินแล้วเว้ย ต่อไปนี้ฉันจะเปิดโต๊ะบอล แล้วพวกแกสองคนอย่าทำให้รำคาญอีกนะ
การพนันน่ะทำให้คนดีๆกลายเป็นปีศาจนะ
ในเมื่อคุณก็รู้ ว่าการพนันมันเลวร้าย คุณสามารถจะยุติมันได้นะคะ
ฉันทำไม่ได้อะ
คุณต้องทำได้ค่ะ ไปกับฉัน ฉันอยากให้คุณเห็นอะไรบางอย่าง นะคะ
ไอ้บ้าไม่แค่มันอยู่ไหนวะ ไอ้บ้าไม่แค่มันหายหัวไปไหนรู้ไหมเนี่ยรู้ไหม
ก็ ใจเย็นๆก่อนได้ไหม
แต่พวกมันทำเรื่องเร็วๆไว้เยอะผมเป็นหัวหน้าผมก็ต้องจัดการมันสิครับ
ไม่มีใครเลวตั้งแต่เกิดหรอกนะโก้แต่เป็นเพราะเงินที่ทำให้พวกเขาหลงผิดสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือทำให้พวกเขารู้เท่าทันเล่ห์กลของพวกเจ้ามือไม่ใช่ทำให้พวกเขาเจ็บตัว
ใช่เขามาพูดถูกแต่ตอนนี้เรามีสิ่งสำคัญกว่าที่จะต้องทำนะ เราต้องออกไปเกลี้ยกล่อมให้โอเชื่อว่าถึงเขาจะยอมรับผิดแทนแต่ตัวการจริงๆยังลอยนวลอยู่พี่เขาก็ตกนรกทั้งเป็น
ไอ้เรื่องเนี้ยฉันก็รู้ แต่ เราจะออกไปจากที่นี่ไงอ่ะ
นั่นสิครูใจคุณกับครูเทียนนุ่นต้องไม่ยอมแน่ๆเลยอ่ะ
อ่ะ พวกนายอ่ะใส่อันนี้ไปก่อนนะ
เฮ้ยแล้วทำไมฉันต้องใส่เสื้อผ้าพวกนี้ด้วย
แต่ถ้าเราไม่ปลอมตัว นายคิดเหรอว่าพวกเราจะออกไปได้ในสภาพแบบเนี้ย
แต่นี่มันเสื้อผู้หญิงไม่ใช่เหรอ แล้วมันมีสั้นกว่านี้ไหม
เฮ้ยตา ต้องถึงขั้นขโมยรถเลยเหรอ เนี่ยมันรถของพ่อฉันนะขอยืมแค่นิดเดียวพ่อฉันไม่ว่าอะไรหรอกว่าแต่เธออะต้องช่วยแก้ตัวเรื่องพวกเราสามคนด้วยล่ะ
ฉันจะพยายามนะ โชคดีนะทุกคน โชคดีนะตัวเอง
ได้เลยจ้ะ
โอเคลุย
เฮ้ยไอ้ภูมิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกขับรถเป็นแน่นะเว้ย
เฮ้ยชัวร์เดี๋ยวแกคอยดู
ไอ้ภูมิจะสไลด์ไปไหนวะ
ไม่ไม่ไม่สไลด์
นี่นายขับรถเป็นไหมเนี่ย
เป็นเป็นดินี่วอร์มเครื่องเฉย
ๆโอ๊ย
ตรงตรงเป็นไหมไอ้ภูมิ
จะถึงจุดหมายปลายทางไหมเนี่ย
อุ๊ยนี่
ๆเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีอะไร มีแล้วก็พวกเธอก็เงียบๆดี
ขออนุญาตแลกบัตรด้วยครับ
เออเปิดประตูให้ผมออกหน่อยสิครับ
ขออนุญาตแลกบัตรก่อนครับ
เออ พอดีบัตรผมหายครับ
ถ้าไม่มีก็ออกไม่ได้ครับ
<laughs> แต่นี่มันรถครูใหญ่นะครับครูใหญ่เนี่ยให้ผมขับรถไปรับครูใหญ่ที่ตลาดแล้วก็รับครูใหญ่ที่ตลาดไปงานปาร์ตี้ต่อครับ
เย้ไปงานปาร์ตี้ไปงานปาร์ตี้ไปเร็วเร็ว
อ๋อ เปิดเลยครับเออเปิดเปิด
เร็วเร็ว
ครับ
เย้เย้ไปไปประตูเร็วเร็ว
ที่มีก็ยังคงเต็มในหัวใจ จิตใจคนเปลี่ยนไปทุกวัน
ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย เสียเวลาเปล่าๆ
ดวง ลงมือได้เก็บไอ้ครูไตคุณซะ
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง คิดมากไปได้นะเรา
พูดอะไรซะบ้างสิอย่ามัวแต่เงียบ บอกมาที่ว่าใครเป็นตัวการใหญ่ในเครือข่ายการพนันของนาย พี่สาวนายหรือเปล่า
ก็บอกไปแล้ว ว่าผมทำคนเดียว ไม่มีคนอื่น
นี่นายไม่เข้าใจหรือไง ถ้านายตอบแบบนี้ นายก็จะถูกส่งฟ้องศาลติดคุกเป็นปีๆ หมดอนาคตไปเลยนะ แต่ถ้านายให้เบาะแสตัวการใหญ่ นายอาจจะรอดก็ได้นะ
ผมบอกทุกอย่างหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดอีก
ทำไมเขาต้องปกป้องฉัน จนถึงขนาดต้องยอมทิ้งอนาคตของตัวเอง แต่ฉัน กลับนึกถึงเรื่องตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว ฉันจะทำยังไงดีคะ
โอช่วยคุณได้ก็จริงนะคะ แต่โอต้องเข้าคุก ขณะที่คนอื่นอีกมากมาย ต้องตกเป็นทาสของการพนันมากขึ้น เพราะว่าตัวการที่แท้จริง ยังไม่โดนจับ ถ้าคุณยอมที่จะพูดความจริง ไม่เพียงแต่คุณจะช่วยโอนะคะ คุณยังสามารถช่วยคนอื่นได้อีกมากมาย นะคะ
บอกมาที่ว่าใครเป็นตัวการใหญ่ในเครือข่ายการพนันของนาย พี่สาวนายหรือเปล่า
ก็บอกไปแล้ว ว่าผมทำคนเดียว ไม่มีคนอื่น